ขอบพระคุณสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนจังหวัดกำแพงเพชร คอนโดใจกลางเมืองกำแพงเพชร ศรีเจริญวิลล่า คลินิกหมอวี ปากดง บริษัท ปตท.สผ. บ่อน้ำมันลานกระบือ บริษัทสุวรรณกิจก่อสร้างบริหารโดยอภิชัย สมุทรเจริญ กากหมูคุณหญิงนครสวรรค์ สุดคุ้มศรีเจริญซิตี้พลัสคอนโด
ภูกฤษ ปิติพิญญาพงศ์
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ต้อนรับนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ท่านชาธิป รุจนเสรีนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร ท่านกาญจนี รุจนเสรีครับ
ค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรทั้งสองท่านค่ะ ท่านสุภัตรา คล้ายทิมนะคะ ท่านบุญช่วย หอมยามเย็นนะคะค่ะ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะคะ ท่านรองกรมน.จังหวัดกำแพงเพชร และมากมายนะคะ
ครับขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งผมภูกฤษ ปิติพิญญาพงศ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลไทรงามครับ
ค่ะดิฉันศรีจันทราปานช้างค่ะ ผู้ประกาศจากสถานีวิทยุตำรวจภาค 6กำแพงเพชรค่ะ
ซึ่งวันนี้เราทั้งสองคนนะครับรับหน้า
Welcome to Kamphaeng Noodle Festival, an occasion to honor one of the famous events. Enjoying the Noodle Festival with all the lovely people is a great celebration. The Noodle Festival features entertaining presentations, dramas, dancing, singing, and fun games for people in Kamphaeng Phet. So, If you're a food lover and wants to experience the vibrant flavors of Thailand, mark your calendars for Noodles Festival. It is an unforgettable culinary adventure that will leave you craving for more. Thank you. 谢谢大家，请观看。
Noodle Dance นะคะโดยโรงเรียนเรียนนานาชาติภูขจร
เขาร่วมแสดงด้วย
แล้วก็ชุดที่ 2 ค่ะ An Amazing Noodles Festival ค่ะ
ซึ่งขอขอบคุณนะครับ
ส่วนราชการทุกๆท่านครับ ผมดร.ทิติ มหาบุญบาชัย ประธานหอการค้าจังหวัดกำแพงเพชร และคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดกำแพงเพชร รวมไปถึงคณะกรรมการจัดงาน มหกรรมอาหารพื้นบ้าน เทศกาลกินก๋วยเตี๋ยวเที่ยวเมืองกำแพงครั้งที่ 23 ประจำปี 2566 ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ รู้จักกันว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง หอการค้าจังหวัดกำแพงเพชรจึงได้เริ่มจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา โดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากจังหวัดกำแพงเพชร องค์การเอกชน เพื่อสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัด ให้เกิดการหมุนเวียนการใช้จ่ายให้เกิดขึ้น อีกทั้งเป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น หอการค้าจังหวัดกำแพงเพชรคงมุ่งมั่นในการทำงานภายใต้แผนงานส่งเสริมการค้า พัฒนาเศรษฐกิจ สร้างคุณค่าชีวิต คือภารกิจของหอการค้า การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากจังหวัดกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เทศบาลเมืองกำแพงเพชร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชร คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดกำแพงเพชร กลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC หอการค้าจังหวัดกำแพงเพชร บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด ผู้ประกอบการห้างร้านในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง และส่วนราชการภาคเอกชนในจังหวัดกำแพงเพชร บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ประธานในพิธีได้กรุณากล่าวเปิดงาน มหกรรมอาหารพื้นบ้าน เทศกาลกินก๋วยเตี๋ยวเที่ยวเมืองกำแพง ครั้งที่ 23 ประจำปี 2566 ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกำแพงเพชรค้าจังหวัดกำแพงเพชร กลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC หอการค้าจังหวัดกำแพงเพชร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ทางหอการค้าของจังหวัดกำแพงเพชรได้จัดงานมหกรรมพื้นบ้าน เทศกาลกินก๋วยเตี๋ยว เที่ยวเมืองกำแพง ซึ่งเป็นครั้งที่ 23 ของปีนี้นะครับ โดยจัดต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้ว ต้องขออนุญาตนำเรียนว่า การส่งเสริมการท่องเที่ยวนั้น ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของจังหวัดนะครับ อยู่ในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด นอกเหนือจากการพัฒนาด้านการเกษตร การอุตสาหกรรมนะครับ เราก็เพิ่มเรื่องของการท่องเที่ยวและบริการขึ้นมา มหกรรมอาหารพื้นบ้าน เทศกาลกินก๋วยเตี๋ยว เที่ยวเมืองกำแพง
ไม่ค่ะ
มองเห็นได้ครับ
ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะในซีนต่อไปนะคะช็อตต่อไปจะเป็นสารครั้งนี้นะคะค่ะสวยและก็งดงามทีเดียวนะคะ
และผู้ที่จะรับเกียรติบัตรในลำดับต่อไปขออนุญาตได้เรียนเชิญนะครับ ทั้งที่จะขึ้นรับเกียรติบัตรนะครับสำหรับการสนับสนุนนะครับในหลาย ๆ อย่างในวันนี้นะครับ รวมถึงการสนับสนุนการ
การจัดงานนะคะบรรยากาศที่นี่นะคะจะ มีความคลาคล่ำไปด้วยผู้คนมากันเป็นเตรียมความพร้อมได้เลยนะคะ ต่อด้วยโรงเรียนเตรียมนานาชาติภู่ขจรนะคะ
และก็
พิทักษ์มหาบุญพาชัยขออภัยด้วยนะคะ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งในการจัดงานครั้งแรก ต่อด้วยโรงเรียนเตรียมนานาชาติภู่ขจรบริหารดีเด่นในระดับประเทศมาด้วย
สุดยอดจริงๆนะฮะ
ค่ะสำหรับ
ถือว่าเป็นบุคคลคุณภาพและรวมถึงสถาบันคุณภาพด้วยนะครับ
ค่ะ
ลำดับที่ 3 ครับขออนุญาต และขออนุญาตต่อด้วยทิปเคเบิลทีวีครับ
ค่ะทิปเคเบิลทีวี บุตรสาวของคุณมนเทียนพุ่มริ้วนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรความสามารถโดยเฉพาะในเรื่องของความเป็นดนตรีไทยให้กับเด็กๆนะคะ ค่ะแล้วก็ลำดับถัดไปนะคะ เป็นโรงเรียนทรัพย์สถิตวิทยาคารค่ะ
และในลำดับสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ที่ขึ้นรับเกียรติบัตรนะครับ ขอเรียนเชิญครับ บริษัทโรบินสันจำกัดมหาชนกำแพงเพชรครับ
เชิญเลยค่ะ วันนี้ผู้บริหารทั้งสองท่านมาพร้อมกันเลยนะคะ
ขอบพระคุณทั้ง 9 ท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ผู้ที่คอยบรรยายนะคะ คอยบอกว่า นะแนะนำว่าจะต้องเริ่มอย่างไรนะคะ อาจารย์
ซึ่งเราจะ
ใช้ไมโครโฟนไหมคะ
เราใช้ผักคอสเพื่อที่จะสุขภาพเพื่อสุขภาพนะคะ
เราเน้นในเรื่องของสุขภาพมาอย่างแรกเลยนะครับ
เพราะเราสามารถที่จะปรับประยุกต์ทานผักอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ
ครับผม
เนื้อสัตว์ในวันนี้นะคะก็จะมีกุ้งต้ม ไก่ต้ม หมูต้มนะคะ
ผมเห็นแล้วน่าทานมาก
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากมือเปื้อนเราก็สามารถที่จะตักทานได้ค่ะ
ผมแอบเห็นถ้วยที่อยู่ด้านบนนั่นคืออะไรนะฮะ
อันไหนคะ
ด้านนะ
เดี๋ยว ที่เป็นน้ำจิ้มค่ะ
เป็นน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวท่านนายก
ว่าเมื่อทานเข้าไปแล้วนะครับรสชาติรสสัมผัสเป็นอย่างไรบ้างครับเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรครับ
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปย้อนยุคนะคะทำให้คนแซ่บแซ่บใช่ไหมคะภาษาทางนี้บอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บก็อร่อยค่ะก๋วยเตี๋ยวบก
ค่ะค่ะเลยนะคะ
ผัดไทยไหมครับ เครื่องที่เป็นเครื่องกายศาสตร์แต่
โอเค ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะค่ะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านที่มาร่วมงานนะคะก็จะได้ไปทานข้าว
ด้านข้างนะฮะขออนุญาตแนะนำเมนูนิดหนึ่งฮะให้ท่านได้ทราบกันว่า